จะรู้เดียงสา
โอม
แต่ไม่ได้กินยาเหรอเมื่อเช้าอะ
โอม โอม โอม
เน่
โอม โอม เจ๊โอม
หล่อนเป็นไร
เจ๊โอม
ไม่เอาเอาแล้วไม่ไปแล้วเอาหยุดใครจะก่อนใครจะหลังกันแน่ยะ อืมแต่ว่าด้วยความสามารถของซันนี่อ่ะตอนเด็กๆเนี่ยซันนี่ก็แบบเสียงดีมาก ก็ไปประกวดร้องเพลงทุกที่เลยนะคะอุ้ยชนะทุกเวทีเลยนะคะ
แล้วก็มีอยู่งานชิ้นหนึ่งนะ ใช้เพียงแค่เศษเงินเล็กๆนะคะ
นั่งค่ะ
ค่ะ
ใคร
ทำไม
สไตล์ของเจ๊เลิศมาก หลังหน้าเป็นคะแนนอยู่ด้วยสิครับ เฮ้ย พวกเราต้องออกกำลังกายบ้างด้วย เตะบอลกันบ้าง
เตะบอลแมนๆนี่เลยค่ะ